จังหวัดชลบุรี แม่น้องไอซ์เสียชีวิตจากไฟไหม้ผับ Mountain B รายที่ สิบเก้า เดินทางเข้ารับศพ แต่เนื่องจากเอกสารยังไม่ครบ จึงยังนำศพไปทำพิธีไม่ได้ แต่ก็ฝากไปถึงผู้เกี่ยวข้องได้มาดูแลให้สมเหตุสมผล และยังมีลูกของลูกสาววัยห้าขวบที่ยังต้องดูแลต่อ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีจากเหตุเพลิงไหม้ Mountain B ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี เมื่อวันที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมา มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุจำนวน สิบสาม ราย หนึ่งในนั้นมีนักร้องนำคือนายฉัตรชัยชื่นค้า หรืออิ่ม อายุ สามสิบ ปี และมียอดผู้เสียชีวิตที่โรงพยาบาลอีก ห้า ราย รวมผู้มีเสียชีวิต สิบแปด ราย ล่าสุดมีเสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งรายที่โรงพยาบาลชลบุรีเป็นรายที่ สิบเก้า ชื่อนางสาวอาทิตยาอินสิริหรือน้องไอซ์ อายุ ยี่สิบสาม ปี แฟนสาวของนักร้องนำที่เสียชีวิตในคืนเกิดเหตุ โดยผู้เป็นแม่ได้โพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊ก แม้จะมีเงินเป็นพันล้าน ถ้าไม่มีลูกช่วยใช้ แม่ก็ไม่มีความสุข ชีวิตนี้ขอแค่มีลูกอยู่ แม่ก็มีความสุขที่สุดแล้วซึ่งเป็นข้อความที่แสนจะสลดใจ ก่อนนาทีที่ลูกจะสิ้นลมหายใจอำลาจากโลกนี้ไป ความคืบหน้าล่าสุดทางผู้สื่อข่าวได้เดินทางมาพบกับนางวีนา อินสิริ อายุ ห้าสิบสี่ ปี ซึ่งเป็นครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนชุมชนวัดบ้านแลง มารดาของน้องไอซ์ที่กำลังมาติดต่อขอรับศพไปทำพิธีทางศาสนา ที่วัดนาตาฝันจังหวัดระยอง แต่เนื่องจากว่าเอกสารยังไม่ครบ ยังต้องไปแจ้งเรื่องกับทางเทศบาลเมืองชลบุรี จึงต้องมีการฝากร่างน้องไอซ์ไว้ก่อน และจะมารับศพในวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้ จากการสอบถามนางวีนาได้เปิดเผยว่าลูกสาวถูกย้ายจากโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือ อำเภอสัตหีบ มารักษาต่อที่โรงพยาบาลชลบุรี ขณะนั้นยังรับรู้ความรู้สึกยังมีภาพการพยักหน้าได้ แต่เนื่องจากมีบาดแผลที่ลึกเกิดจากไฟไหม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร่างกายทั้งหมดถูกพันด้วยผ้าก๊อซ การตอบสนองน้อยลง หลังผ่าตัดหมอบอกมีอาการติดเชื้อในกระแสเลือด จึงทำให้ขอให้ทำใจ สุดท้ายเกิดภาวะช็อกทำให้เสียชีวิตลง ซึ่งน้องไอซ์เป็นลูกสาวคนโตที่อนาคตกำลังไปได้ดี มีลูกสาวชื่อน้องโมนาวัยห้าขวบ ส่วนที่ผ่านมานั้นได้รับเงินเยียวยาครั้งแรกจากเจ้าของผับ หนึ่งหมื่น บาท และได้ประสานขอเพิ่มอีก สามหมื่น บาท เพื่อมาใช้ในการเดินทางและซื้อแพมเพิร์ส แต่ก็ได้รับการช่วยเหลือเพิ่มเพียง หนึ่งหมื่น บาท รวมและเป็น สองหมื่น บาท ล่าสุดขณะเสียชีวิตโอนมาให้อีก หนึ่งหมื่น บาท รวมได้รับเงินจำนวน สามหมื่น บาทเท่านั้น ยอมรับว่าขณะนี้ทางครอบครัวเดือดร้อนเป็นอย่างมาก จึงอยากให้ผู้เกี่ยวข้องรวมไปถึงเจ้าของผับได้รับผิดชอบให้สมเหตุสมผลมากกว่านี้ เพราะวันเกิดเหตุลูกสาวไปดูแฟนร้องเพลง แต่ก็ไม่ได้ไปนั่งอย่างเดียว ยังเป็นลูกที่เข้าไปอุดหนุนซื้อเครื่องดื่มมาดื่มกิน ลูกสาวเป็นเสาหลักที่ต้องดูแลลูกสาวของตัวเองและย่าบุญธรรมที่คอยเลี้ยงหลานให้ จึงอยากให้มีการเยียวยาครอบครัวของผู้เสียชีวิต โดยเฉพาะลูกสาวของผู้เสียชีวิตไปจนบรรลุนิติภาวะ ทุกวันนี้ยังทำใจไม่ได้ ร้องไห้ทุกวัน แต่ก็ขอให้น้องไอซ์หมดห่วงไปสู่ภพภูมิที่ดี ส่วนเรื่องการตายนั้นขอให้ว่ากันไปตามกฎหมาย ส่วนทางด้านนางสาวณัชยาสาแสนอายุ ยี่สิบสี่ ปีเพื่อนสนิทของน้องไอซ์ได้เล่าให้ฟังว่ามักจะเจอไปมาหาสู่กันโดยตลอด ซึ่งพอรู้ว่าเพื่อนถูกไฟไหม้ก็ได้เดินทางมาดูตั้งแต่วันแรก แต่พอหลายวันผ่านไป เพื่อนมีสภาพเปลี่ยนแปลงจนมาเมื่อวานอาการแย่ลง แล้วก็เสียชีวิตในที่สุด ซึ่งเพื่อนก็ได้ตายไปแล้วหลังจากนี้ก็อยากให้ทางเจ้าของผับทำตามที่ได้พูดไว้ ดูแลเยียวยาให้ถึงที่สุด เพราะเป็นเพื่อนเสา ดูแลเยียวยาให้ถึงที่สุด เพราะเป็นเพื่อนและเป็นเสาหลักที่ต้องดูแลทั้งแม่และลูกสาววัยห้าขวบ สำหรับล่าสุดขณะนี้ผู้ป่วยจากไฟไหม้ที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ได้กลับบ้านแล้วจำนวน เก้า ราย รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล ยี่สิบเจ็ด ราย ในจำนวนนี้ใส่เครื่องช่วยหายใจ สิบสาม ราย News ยี่สิบสี่ วิสารชลบุรีภาพข่าว ดุราทิพย์ศรีรายงาน